อันที่จริง ฉันก็ไม่ได้เจอมานานมากแล้ว ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นเธอ ตอนนี้ลูกสาวของตระกูลหยินหญิง ก็โตแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว ลูกสาวของตระกูลหยินหญิง ได้ชื่อว่าสาวงามไร้ที่เปรียบ ปากเล็กๆของเธอดูเหมือนทาน้ำผึ้ง และเธอก็แบบพอๆกับแม่ของเธอ ลูกสาวตระกูลจิน สร้างเกมระดับประเทศ ให้เธออย่าลืมตรวจร่างกายทุกปี เพื่อจะได้ไม่เป็นโรคแบบเดียวกับลูกของเธอด้วยล่ะ เธอล้างชามนั้นไปกว่า10 ครั้งแล้วนะ อย่าลืมประหยัดน้ำด้วย ในฐานะอาจารย์ ฉันรู้ว่านายคิดถึงลูกสาวคนโตของตระกูลจิ้น ไม่เพียงแต่เธอได้ถึงจุดสุดยอดของทักษะดาบเท่านั้น แต่เธอยังเป็นที่รู้จักในฐานะผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกมนุษย์ เมื่อเธอได้ยินว่านายกำลังจะมาประชุม เธอก็ออกจากบ้านก่อนเวลาโดยไม่พูดอะไรสักคำ ลูกศิษย์ ลูกสาวคนโตรักนายจริงๆนะ นายต้องมาประชุมในครั้งนี้ เพื่อดูว่าการแต่งงานจะเสร็จสิ้นหรือเปล่า ฉันก็ต้องไปเหมือนกัน ทำไมมีเสียงผู้หญิงด้วย แฟนเหรอ นี่ไง ลูกศิษย์ขึ้นอยู่กับนายแล้ว นายจะเดทกับใครก็ได้ตามที่นายต้องการ แต่จำไว้สิ่งหนึ่ง อย่าเป็นปีศาจ อาจารย์ของฉันฆ่าปีศาจในตอนนั้น การประชุมดังกล่าวมีผู้นำจากกลุ่มต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสงครามเข้าร่วม ทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสังหารปีศาจ หากพวกเขาค้นพบตัวตนของเธอในฐานะซัคคิวบัส ผลที่ตามมาจะเป็นยังไง ฉันก็เลยจะไปคนเดียว หากเด็กของฉันเห็น อาจจะเอาเธอมาเป็นเครื่องบูชาให้ดาบ ฉัน ไม่ได้ เหยื่อของฉันจะถูกฉกไป เดี๋ยวก่อน ฉันสามารถแกล้งทำเป็นมนุษย์ แล้วไปกับนายได้ ที่ประชุมมีบุคลากรคอยให้บริการโดยเฉพาะ ไม่ต้องพาแม่บ้านไป ฉันจะทำหน้าที่เป็นแฟนของนาย เห ฟังจากบทสนทนาเมื่อกี้ ก็ไปเพื่อเลือกคู่แต่งงานใช่ไหมล่ะ แต่ตระกูลเหล่านี้มีตำแหน่งและอำนาจสูง ดังนั้นการเลือกตระกูลหนึ่งจะทำให้ตระกูลอื่นขุ่นเคืองอย่างแน่นอน ในกรณีนี้ฉันจะแก้เป็นแฟนของนาย มันดีสำหรับทุกคน อธิบาย เมื่อถึงเวลาการแสดง จะต้องเป็นของปลอมและของจริง ทำไมเหวินเฉินจื้อถึงขอให้ฉันทำงานเป็นสาวใช้ในครอบครัวที่เลวร้ายขนาดนี้ ถ้าตัวตนของซัคคิวบัสถูกเปิดเผย ฉันตายแน่ ฉันได้ยินจากลูกศิษย์ของฉันเกี่ยวกับสถานการณ์ของเธอ เธอมีกำหนดเงินเดือนหรือเปล่า แต่ตราบใดที่อีกฝ่ายไม่ชอบฉัน ฉันก็สามารถกลับไปที่ภูเขาโมกุเพื่อกินและดื่มต่อไปได้เหมียว ฉัน เดือนละ100,000 มีวันหยุดประจำครึ่งปี และเงินเดือนตามปกติ ได้ เธอจะได้รับค่าจ้าง3 เท่าของเงินเดือน ในช่วงวันหยุดประจำปี อะไรนะ จริงๆแล้ว ฉันไม่รู้วิธีทำความสะอาดหรือทำอาหารเลย ต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่น มีพนักงานทำความสะอาด และพ่อครัวคอยดูแลแล้ว เธอแค่ต้องดูแลลูกชายของฉันให้ดี เหมียว ฉันเรียกร้องอย่างไม่สมเหตุสมผล แต่พวกเขาก็ยังให้ฉันอยู่ ห้องลูกชายของฉันถึงแล้ว ต้องรับใช้สุภาพบุรุษแบบไหนกันนะ ออกมาพบพี่เลี้ยงคนใหม่ บอกชื่อมา ฉันชื่อเหมียวหยวน ฉันทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านบาร์บีคิวตรงข้ามวิทยาลัยเฟิงเฉิน และฉันได้รู้ข้อมูลของนาย เมื่อฉันส่งอาหารให้กับเหวินเจียนเชี่ยน เธอออกไป ไม่มีทาง ตัวตนปลอมถูกเปิดเผยเหรอ แต่สิ่งนี้มอบให้ฉันโดยเหวินเฉินจื้อ เอ๋ ทำไมล่ะ ฉันไม่สนใจมนุษย์ธรรมดาเลย ฉันต้องการพี่สาวที่มีเขาบนหัว และมีหางอยู่ข้างหลัง และมีปีกอยู่บนหลัง เธอเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา โปรดกลับไปเถอะ เหมียว ลูกชายของฉันประสบปัญหานี้ แล้วทำให้พี่เลี้ยงเด็กโกรธมาก การมาครั้งนี้ทำให้เธอเสียเวลา มั่นใจได้เลยว่าเธอจะได้ค่าแรง ไม่จำเป็น ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเหมียว ครอบครัวของฉันกำลังรอกินข้าวอยู่ ไปก่อนนะคะ รีบออกไปจากสถานที่ที่เลวร้ายนี่ กินข้าวก่อนแล้วค่อยออกไปสิ ฉันนี่ ฉันไม่สามารถต้านทานได้เหมียว คุณเหมียวหยวน เชิญกินข้าวก่อน ถ้ามีอะไรก็เรียกเราได้เลยนะครับ พวกคุณไปเถอะ ของอร่อยขนาดนี้ ฉันต้องเอาไปให้รุ่นพี่รันลองแล้ว ทุกคนไปแล้วเหรอ เวทมนต์อวกาศคลาสเอสเปิดใช้งานแล้ว กลัวแล้วเหมียว ลูกชายของเหมียวเย่เหมียวเหมียวเหมียว กล่องเก็บสำหรับเธอ ระหว่างทางก็มีขนมให้ทานด้วย ทำไมนายถึงดีกับฉันขนาดนี้ เพราะฉันคิดว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ ฉันเป็นบุตรแห่งขุมนรก และฉันสัมผัสได้ถึงออร่าความมืดบนร่างกายของเธอ <laughs> เธอเป็นคนใจดีของฉัน ปล่อยผมนะ ลูกเอาแต่จู้จี้แบบนี้ เพื่อนร่วมชั้นถึงได้ไม่อยากเล่นกับลูก รีบรู้ความจริงได้แล้ว เธอเป็นแค่คนธรรมดา ไม่มีปีศาจจะมาหานายเพื่อสืบทอดบัลลังก์ คุณเหมียวหยวน ฉันขอโทษ ฉันจะส่งคนไปพาเธอกลับไปอีกครั้ง ผมไม่ใช่คนโกหก พวกเธอเชื่อฉันนะ ฉันไม่ใช่จูนิเปียว ฉันเคยเห็นจริงๆ ซัคคิวบัส ใช่แล้ว ฉันไปซัคคิวบัส เมื่อฉันเห็นว่าบุตรแห่งนรกสบายดี ฉันก็รู้สึกโล่งใจที่จะได้กลับไปสู่โลกปีศาจ อย่าคิดถึงผู้คนมากเกินไปเหมียว เมื่อนายโตขึ้น ฉันจะมารับนาย พวกปีศาจออกไป เอาดาบของฉันไปกินซะ และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ